สวัสดีครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกับเรานะครับกับ Complete TV นะครับ
ครับผมในวันนี้เราก็มีสินค้าแบรนด์ใหม่เป็นรีวิวแบบใหม่กับเว็บไซต์ของเรานะฮะก็เป็นส่วนของ
โน้ตบุ๊กนะฮะ
ใช่โน้ตบุ๊กนะฮะในวันนี้เราจะมานำเสนอในยี่ห้อของ Samsung นะครับใน Series 9
Ultrabook
ใช่เป็น Ultrabook นะเพิ่งเปิดตัวไปในประเทศไทย
ซึ่งนี่เรามีกล่องตัวนี้
กล่องให้ดูก่อน จุดเด่นในส่วนของ Ultrabook นะครับ Samsung Series 9 ตัวนี้จะจุดเด่นของเขาจะมีในเรื่องของความบาง แล้วก็จอแสดงผลนะฮะเป็นแบบ HD แล้วก็มีความสว่างสูงขึ้นนะฮะความสว่างมากขึ้นกับโน้ตบุ๊กทั่วๆไป
ครับ ซึ่งเดี๋ยวหลายคนยังไม่เห็นนะว่าเอ้ยยังมองภาพไม่ออกเรามาแกะกล่องดูกัน
แกะกล่อง
นะเรามาเปิดดูกันเลย
เรื่องของกี้ไปผมแกะไว้อยู่แล้วอยู่นี่ฮะ
ป๊าด
ผมแกะไปแล้ว
คิดว่าใครขโมย
จะบ้าเหรอเนี่ยครับตัวกล่องข้างในพอเวลาเราแกะมาแล้วนะฮะจะมาในแพ็กเกจแบบนี้ครับเป็นแพ็กเกจดูสวยงามนะครับ
โธ่ นะครับก็เรียกว่าโอ้หนักนะครับเนี่ย
หนักเพราะว่าของแถมกับ bundle นะฮะ
ตัวนี้มีน้ำหนักเพียงแค่ 1,160 กรัมนะครับ
โอเคฮะเดี๋ยวเรามาดูนะครับพอเปิดออกมาก็จะมีแบ่งส่วนอย่างชัดเจนนะฮะจะมีในส่วนของตัวโน้ตบุ๊กเองแล้วก็ตัว
ตัว bundle นะครับ ซึ่งจะมีอุปกรณ์มีสายไฟ
ชั้นแรกจะเป็นสายไฟนะครับ
ชั้นแรกนะฮะทำอย่างขนมชั้น
ในส่วนต่อสายไฟอะแดปเตอร์นะครับ
นะอุ้ย
โอเค
Samsung กับหัว
โอเค
เอาโน้ตบุ๊ก
ส่วนนี้ เรายังไม่ดูมันเราไปส่วนของ bundle กันก่อน
ไปอันนี้เฮ้ย
อันนี้คือในส่วนของคู่มือนะครับต่างๆนะครับให้มา มีภาษาไทยด้วยนะครับ ถือ
เฮ้ยโอ้โหจะแกะให้มันลกทำไม โอเคก็จะมีคู่มือกับ driver นะฮะ
แผ่น driver ด้วยนะครับ
เก็บส่วนต่อไปมีอะไรครับ
ก็จะเป็นส่วนของอะแดปเตอร์ครับ อะแดปเตอร์
สำหรับชาร์จไฟนั่นเองครับ
ครับผม
อันนี้เป็นสายแปลงนะครับเป็นหัวแปลงสำหรับ mini LAN นะครับต่อเข้ากับ
ใช่
แลนนั่นเองหมดแล้ว
เป็น ข้างล่างก็ไม่มีอะไรนะครับหมดแล้วครับ
มีแต่พวกกันกระแทกนะครับ
ครับผมเป็นโฟมกันกระแทกครับเรามาดูในส่วนของโน้ตบุ๊กกันต่อนะครับ
ให้ดู เฮ้ย
ไม่ใช่ โยนไปนู่น Samsung กับหั
เฮ้ยหัวทิ่ม
วทิ่ม เรามาดูในส่วนของตัวสินค้ากันเลยนะครับจากโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับซึ่งเขาทำสีออกมาเนี่ยเป็นโทนสีดำสีภูเขาไฟดำภูเขาไฟนะครับ
นะครับคือไม่ได้ทำทีเดียวนะครับ คือถ้าเกิดมองบางทีมองตรงๆอย่างเงี้ยโอ้ยอันนี้มันสะท้อนเนี่ยอย่างเงี้ยจะเป็นสีดำแต่บางทีถ้าบางมุมมันจะออกมัน
สีออกน้ำเงินนิดๆสีเทาๆน้ำเงิน
น้ำเงินเข้มแบบเข้มดำอะไรอย่างงี้ ดูความบางครับ
บางมากบางกว่านิ้วผมอีก
ฮะมาดูในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ซึ่งก็จะมี2ฝั่งด้วยกันซ้ายกับขวานะครับ
เรามาดูฝั่งนี้ก่อนเลยว่ะ
ฝั่งนี้ มี USB 3.0 1 พอร์ตนะครับ สีฟ้านะครับ พร้อมกับ mini HDMI 1 พอร์ต และ mini LAN นะครับ ซึ่ง
mini LAN ซึ่งจะใช้กับหัวนี้ฮะที่เขาแถมมา
เอาไว้ นี่ครับ เอาไว้เชื่อมต่อ
เป็นการ
เป็นแลนมาตรฐาน
แลน
สายแลนมาตรฐาน
ใช่ แล้วก็จะมีในส่วนของ
อ่ะ เดี๋ยว
ช่องของ power ต่
นี่ครับ
ออะแดปเตอร์นะครับ
ต่อไฟเพิ่มครับ อีกฝั่งหนึ่ง
ลุยช
USB 2.0 ครับ
่องของไมโครโฟนและหูฟังอยู่ในรูเดียวกันช่องเดียวกัน
ครับ และสุดท้ายเป็น
Mini DVI
ครับ Mini DVI
ยังไม่สุดท้ายครับ ยังมีรูเล็กๆนะฮะ ให้สังเกตนิดนึง ส่วนนี้จะเป็นส่วนของไมโครโฟนนะครับ
มันมีอีกส่วนหนึ่งครับ เป็น SD card อยู่ฝั่งเดียวกับ USB 2.0 นะครับ
คือฝั่งด้านขวามือในการเล่นอ่ะอยู่ฝั่งด้านขวามือเลย
ครับ
เรื่องของความบางนะครับ ถือว่าบางมากๆ เท่ากับเหมือนหนังสือเล่มหนึ่งอะเนาะหนังสือ
โอ้ยผมว่ามันบางกว่าหนังสือนะ
ใช่ มันบางกว่านิตยสาร
เขาเรียกว่าเป็นประมาณสมุดตอนเรียนประถมอะสมุดบางอะมันจะมีสมุดเล่มบางเล่มหนานะ
ใช่ก็คือแบบ ถือสบายมือมากแล้วแบบเล็กมาก
ใช่
นอกจากความบางแล้วเนี่ย คือความสวยงามเขาเนี่ย Samsung ทำมาได้ถือว่าดีเลยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวสเปคของ Samsung Series 9 ตัวนี้กันครับ สิ่งที่น่าสนใจที่ผมชอบก็คือส่วนของ SSD นะ แต่ว่าเรายังไม่ดูในส่วนนั้น เราจะมาดูในส่วนของ
เอา เราจะพูดทำไม
พูดไว้ก่อนเนี่ยว่าเฮ้ยชอบบางสวย และความเร็วในการเปิดเครื่องเร็วมาก
โอเค งั้นไล่มา CPU ก่อน เป็น i5 ครับ 3317U ครับ ความเร็ว 1.7 GHz
โอ้
ครับผม พร้อมกับระบบปฏิบัติการ Windows 7 นะครับ Home Premium
ในรูปแบบ Home Premium นะครับผมคือตัวนี้ก็ซื้อมาถือว่าแถม Windows ให้เลย
ฟรีครับ
ใช้ของแท้ด้วยกันฮะ Windows และในส่วนของขนาดจอนะฮะ ปรับได้มากสุดเนี่ย เป็นขนาด 1,600 คูณ 900 นะครับ
ขนาดจอก็ 13.3 นิ้วนะครับ พร้อมกับน้ำหนักที่บอกไปเบื้องต้นนะครับ 1,160 กรัม หรือว่า 1.16 กิโลนะครับ
ใช่ ก็คือกิโลกว่าๆนิดเดียวเองนะฮะ
ไม่ใช่กิโลเมตรนะ
ไม่ใช่กิโลเมตรจะหาไปไหนล่ะ ส่วนชิปเซตที่เขาใช้เป็นชิปเซตอะไรครับคุณกี้
ชิปเซ็ตนะครับ Intel HM 75 ครับผม
ซึ่งเป็นตัวใหม่ครับผมและในส่วนของ Memory นะครับ มีขนาด
ก็ ใน Memory หรือว่า RAM นะครับ RAM
RAM RAM
มันชื่อเต็มว่าอะไรครับ RAM ดอนช่างมันเถอะ4 GB นะครับ DDR3
ใช่ครับ
นะครับ ในบัส 1,600 ก็เรียกได้ว่าก็ โอเคระดับหนึ่งนะฮะ4 กิกมาตรฐานแล้วเดี๋ยวนี้
ก็โอเคระดับหนึ่ง
เมื่อก่อน2กิกนะ 1 กิกก็แรงแล้ว
2 กิก
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ต้อง4กิกเป็นมาตรฐาน
ถ้าจริงๆเดี๋ยวนี้เขาแปลกกันแล้วนะ
ต่อไป เหรอคุณใช้16นี่
เอ้ย
โน
การเปิดของจอเนี่ย
พับนะพับ
พับเปิดพับเนี่ยสามารถแบบง้างได้เกือบ108เนอะ
180
ใช่
ถ้างออีกอะ
ถ้างอยหักครับ
หักแล้วทำไงครับ
หักเจ๊งเลยฮะ
ทำใจนิ่งๆ
ฮาร์ดดิสก์นะครับจะใช้เป็นแบบ SSD ในแบบ
SSD คือ
SSD คือ Solid State ครับ
ครับเป็นเรียกว่าเป็นระบบไม่ใช่จานหมุนแล้วเป็นดิสเป็นไดรฟ์นะฮะซึ่งก็เร็วกว่าฮาร์ดดิสก์แน่นอน
ไม่ใช่จานหมุนเป็น
เดี๋ยวเรามา run ดีกว่า
เราจะมาโชว์การเปิด Windows นะฮะกับ
โอ้โชว์การเปิด Windows แล้ว
ได้การเปิดเครื่อง ไม่
<laughs> มา
เราจะมาโชว์การเปิดเครื่องให้ดูนะว่าเร็วขนาดไหนกี้เชิญกดเลย นับพร้อมกันกดปุ๊บ
ปุ่มอยู่ไหนอะ
ปุ่มอยู่นี่ครับ
อ๋อโอเค
จะหาไปไหนแล้ว ตึ๊บ9 10
เรียบร้อยครับประมาณ10 วิครับ
เราได้เล่นแล้วครับ ผมนับเร็วนิดนึงแล้วแหละ
นะฮะก็ประมาณนี้ครับไม่กี่วินาทีดีกว่าอย่างนี้ดีกว่าอึดใจเดียวครับมีใช้ยังครับ
ได้เปิด ครับผม ผมมีแล้วครับ SSD ฮะ
ผมยังไม่ได้ใช้เลย ฮะวืดเอาแล้วโทรศัพท์ก่อนอ่ะ แฟนโทรตามครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับว่าไง
เอาละครับก็เมื่อกี้ถึงไหนละ
พอเปิดปุ๊บ10 วิเลยขึ้น Windows มา
ขึ้นแล้วก็โทรศัพท์เข้า
ใช่โทรศัพท์เข้าผมแอบไปรับโทรศัพท์มาครับผม
โอเค ก็นี่ครับจะมีรายละเอียดสเปคนิดหน่อยโดยตัวนี้ไม่มีกราฟิกแยกเนาะ
ใช่ครับเป็น
เป็น Ivy Bridge
ใช่ใช้ CPU Ivy Bridge นะครับเป็น HD 4000
นะครับเป็นกราฟิก on board HD 4000 นั่นเองนะครับ
แต่ใช่ว่าจะย่อยนะครับ Intel HD 4000
นะ อีกอย่างหนึ่งครับไม่มี hard disk
อะไรครับ ไม่มี hard disk ครับ มีแต่ SSD ขนาด
มี
128 กิกเท่านั้น
นะของ SanDisk
ของ SanDisk ครับ
ก็ใครจะลงก็ไปแบ่งได้กันเอาเองนะ
ใช่ครับ ส่วนมากถ้าใช้ระดับนี้ก็คงใช้ external ฮะ external hard disk แยกครับผมในการเก็บข้อมูล
ครับเดี๋ยวนี้ external ก็ไม่แพงฮะแต่ยังไม่มีตังค์ซื้อ
ข้างนอกข้างในเนี่ยจะเป็นโทนสีเดียวกันหมดเลย
ครับสังเกตครับตรงขอบจะมีอลูมิเนียมนะสีเงิน
ใช่ เป็นสีเงินตัดกัน
นะตัดกับสีดำ
ทำให้ดูเรียบหรู ถ้าแลกกับความบาง ความแบบพกพาสะดวก
นะสะดวกสบายแน่นอนเป็น
ความสวย
จุดเด่นของ
ของ Series 9ตัวนี้ด้วย
ครับ
นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็หาซื้อมาจับจองได้แล้ว
ราคาเท่าไหร่ครับ 30,000 เศษเนาะรู้สึก
ราคา เท่าที่ผมดูในเว็บผ่านๆก็ 30,000 เศษๆนิดนึง
ใหญ่กว่า iPad นิดเดียวครับใหญ่กว่านิดนึงเท่านั้น
ใช่ฮะ
iPad ขนาดหน้าจอเท่าไหร่ครับ
ไม่ทราบครับ ไม่ได้ใช้
ผมก็ไม่รู้ครับไม่มีใช้เหมือนกัน สรุปเลยดีกว่าคุณสมบัติเด่นๆของ Series 9 โน้ตบุ๊ก Samsung ตัวนี้นะครับก็เรียกได้ว่านอกจากบางสวยพกพาสะดวกแล้วยังมีในเรื่องของ SSD นะครับที่ติดมา 128 กิกกับ SanDisk ความเร็วก็เรียกได้ว่าอย่างที่เราเปิดโหลดให้ดูเมื่อกี้
ใช่ครับ ครับ แล้วตอนนี้ผมปิดไปแล้ว
Windows ปิดปุ๊บมันก็ปิดปั๊บเลยครับ
ปิดจะปิดปุ๊บ ไม่ปิดได้ไงล่ะ นั่นเสียแล้วฮะ
เรามาสรุปยังไงดี
เจอกันครับ
เฮ้ย เดี๋ยวเพิ่งไอ
จากการที่ผมได้ทดสอบกับสเปคนะฮะ กับการได้ดูอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าเหมาะกับคนทำงานมากกว่า ที่จะเล่นเกมเนาะ
โอ้เล่นเกมผมว่าไม่ไหวนะ
ถ้าใคร ไม่ไหวครับ แต่ได้นิดหน่อย ได้นิดหน่อย
ได้แค่แบบพื้นฐานเกมระดับล่างเพราะว่ามันมี
ใช่
HD กราฟิก HD 4000 on board ถือว่าโอเคแล้ว
HD 4000 ใช่ ใช่ครับ พื้นที่
พื้นที่ฮาร์ดดิสก์
มันแค่ 128 กิก
คือแต่ว่าถ้าเกิดใครซื้อ external มาอย่างเงี้ยผมว่าทำงานได้แล้วนะ ผมว่าอย่างเงี้ยตัดต่อสบายเลยอย่างผมทำงานตัดต่อ
สบายยังไงครับถ้าผม
ก็นอนตัดอะไรแบบเนี้ยสบาย
ไปนั่งตัดกลางแดดก็ไม่สบายแล้วร้อน <laughs> หาไปไหนล่ะ เอาละครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะฮะ กับ Samsung Series 9 ตัวนี้ครับ
ซึ่งเพื่อนๆนะครับสามารถติดตามชมรายละเอียดต่างๆนะครับแล้วก็รูปสวยๆนะครับในเว็บไซต์ complete-tv.com ได้นะครับเพิ่มเติมกับ Series 9 ตัวนี้โอเคสำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอตัวชิ่งไปก่อน
ชิ่งเลยฮะ
ชิ่งไปทำอะไรครับไปเล่น
ไปเล่นเกม ผมไปเล่นเกม
โอเคครับขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ